จริงๆก็ใช้ตัวการ์ตูนตัวอื่นทำเสื้อทำอะไรมาหลายตัว แต่ว่าตัวที่ขายดีที่สุดคือมะม่วง เขาดังกว่าผม จริงๆมะม่วงเราวาดตอนอยู่ญี่ปุ่น สองศูนย์ศูนย์สาม ตอนนั้นพอดีเรียนอยู่ที่ญี่ปุ่น งานแรกๆที่เขาจ้างให้เราทำเขาให้สเปซเราแค่นี้มันจะเป็น story มันก็เป็นไม่ได้ จะเป็นคนตัวยาวๆมันก็ไม่เห็น ก็เลยต้องเป็นคนตัวเล็กๆกลมๆเตี้ยๆอย่างเงี้ย หน้าใหญ่ๆหัวโตๆมันก็บีบ จนออกมาเป็นมะม่วงเนี่ยครับ Product ด้วยความที่ตัวการ์ตูนเรามีหลายตัวก็จริง แต่ว่าเวลาเอาไปแสดงงานอะไรตามนิทรรศการพอแสดงเสร็จ ก็จะมีขายพวกของพวกเสื้อพวกสมุดโน้ตอะไรเงี้ยตัวที่ขายดีที่สุดคือมะม่วง พอมันเริ่มขายดีมันก็ง่ายอ่ะที่จะทำอย่างอื่นอีก คนเขาก็เอาไปบอกต่อแบรนด์ต่างๆเขาก็หยิบมะม่วงไปใช้ได้ง่ายๆ เพราะว่ามะม่วงเป็นคนอย่างที่บอกไม่มี story สมมติว่าห้างเนี่ยเขาก็จะไม่หยิบตัวละครที่มันลึกๆเขาก็จะไม่หยิบไปใช้ เขาหยิบไอ้ตัวง่ายๆกลมๆเอานี้ไปวางบน member card ห้างหน่อยอะไรเงี้ยหรือบางทีก็แบรนด์เสื้อผ้าที่ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยนะฮะเขาก็ยืมมะม่วงไปลงไปในแบรนด์เขาอะไรเงี้ย มะม่วงคาเฟ่เป็นไปตามธรรมชาติทุกอย่างอะตอนแรกก็เป็น story อยู่ในหนังสือการ์ตูนสักพักมันก็อยากจะอยู่กับมันเพราะว่าเราชอบไอ้ตัวเนี้ย เราก็อยากจะมีชีวิตอยู่กับมันเราก็จึงทำเสื้อยืดขึ้นมาที่เป็นลายมะม่วง เพื่อที่จะให้มันออกมาจาก โลกหนังสือแล้วมาอยู่ในชีวิตเราอะไรเงี้ยก็เลยเป็นธรรมชาติที่วันหนึ่งคนก็จะอยากกินมันอะเพราะเขาอยู่กับสิ่งที่เขาชอบเขาก็ happy แล้วเขาก็กินมันได้ <laughs> อยากจะกินไปดูรูปไปก็มานั่งแล้วก็อยู่ในบรรยากาศของการ์ตูนรูปที่เขาชอบอะไรเงี้ย ใช้ทุนที่เป็นตัวเราจริงๆถ้าคุณไม่ใช่นักทุ่มเงินน่ะก็ต้องหาทุนของตัวเอง ทุนของผมคือผมวาดรูปเป็นนะเขียนการ์ตูนก็เขียนไปดิผมไม่มานั่งคิดหรอกว่า จริงๆผมอยากทำคาเฟ่แต่ทำไมฉันจะต้องมาเขียนการ์ตูนทีละหน้าเนี่ยมันนานมันเมื่อยนะก็เขียนการ์ตูนให้มันสนุกดิ ให้คนอ่านแล้ว happy พอคนอ่าน happy ปุ๊บเขาก็มาปูพรมให้เราช่วยทำคาเฟ่ให้หน่อยเฉยเลย คนที่เขาอยากทำกับเราเขาชอบเราเองอะทีนี้พอเขาชอบเราแล้วเราก็แค่เชื่อใจเขาคือเราไม่ได้ก้าวกระโดดเราวาดมาตั้งยี่สิบปีแล้วนะถ้าคุณเป็นอาชีพวาดรูปคุณก็วาดรูปให้ตัวเองชอบพอคนอื่นมาชอบเขาก็จะบอกเราเองว่าอยากได้เสื้อยืดลายการ์ตูนคุณจังเลยอะไรเงี้ยอยากกินขนมลายการ์ตูนคุณจังเลยอะไรเงี้ย แล้วก็ถ้ามันไม่ได้ตังค์ก็ทำอย่างอื่นไปด้วยเพราะว่าการวาดการ์ตูนมัน ทำอย่างอื่นไปด้วยได้